OVERACT.
แย่ละสิ วันนี้แล้วสินะ ที่อุกกาบาตจะชนโลกอะ ไม่ เราเหลือแค่อีกห้านาทีเท่านั้น ก่อนที่ทุกคนบนโลกจะต้องตายและก็รวมเราด้วย เราต้องทำอะไรให้ชีวิตมันคุ้ม เกิดมายังใช้ชีวิตไม่คุ้มซะเลย ต้องทำอะไรสักอย่าง ทำอะไรดีล่ะ มันรู้สึกอย่างนี้นี่เอง ดีจริงๆเดี๋ยว เราจะไม่ทำอะไรอีกในชีวิตนี้ โอ้ เกิดมาจะไม่เคยจับนมเลย ไปจับนม แข็งจัง แล้ว ถึงสักที ปีนมาเป็นกิโล สถานที่นี้แหละที่จะเหมาะกับการทำสิ่งต่อไปนี้ เกิดมาไม่เคยพูดคำหยาบสักที วันนี้แหละ เราจะได้ปลดปล่อย โลกจะต้องรู้ ไอ้บ้า สดชื่นจริงๆเลยอะ รู้สึกผ่อนคลายเหมือนยกภูเขาจากอกการพูดคำหยาบมันรู้สึกดีอย่างนี้จริงๆว่าแต่เรายังเหลืออะไรที่ไม่ได้ทำอีกนะ ในชีวิตนี้ ใช่ เราต้องติดต่อกับคนดัง คนมีชื่อเสียง ต้องคุยกับคนดังให้ได้ ฮัลโหลครับ
ทำไมทำไม
ผมไอผมไอเดียครับผมไอเดีย
จะไม่รู้โถทำไมตอบมาดิ
เอ่อแค่แค่แค่นี้ครับแค่นี้ ยังมีอะไรที่เราไม่ได้ทำอีกนะ แก้ผ้าก็ทำมาแล้ว เผาบ้านก็ทำมาแล้วบอมแท็กซี่ก็ทำมาหมดแล้ว เฮ้ย มันต้องมีอะไรสักอย่างสิที่ยังไม่ได้ทำ เรายังไม่ได้ต่อยคน เราใช้ชีวิตคุ้มแล้วสินะ เกิดมาได้ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีเหมือนกัน คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วแหละ ขอโทษนะที่ต่อยนาย มาเลยเจ้าอุกกาบาต ฉันพร้อมเลย อ้าว